รู้ว่าทำอะไรค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มาตามเลยค่ะ
อ้าว
อ๋อแล้วเขาไม่รู้เหรอว่าเราอยู่ที่นี่
แต่ว่ามีเพื่อนถ้าเกิดเขาตามเขาน่าจะบอก
อืมเขาบอกด้วยอะไร WhatsApp Skype
เขาน่าจะ
บอกด้วยคนค่ะ
เลยไปเรียกอาชวินแล้วให้อาชวินมาบอกอีกทีแล้วเขาก็ค่อยโทรมา
ใช่ ส่วนใหญ่
อ้าวแล้วน้องอยู่ในนี้เขาจะรู้ได้ไงคะ
เอออยู่ไหน เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเราออกไปปรากฏตัวก็
เพื่อนน่าจะตามค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะจาก
สวัสดีค่ะ
Next Move Finland ค่ะ วันนี้นัตตี้พาทุกคนนะคะ มาทัวร์ที่โรงเรียน Merikarvia ที่ประเทศ Finland ค่ะ และวันนี้มีนักเรียนนะคะในโครงการของเราถึง2คนค่ะ ฝากแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปราณค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
นาโนค่ะกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
ทั้งสองคนมาจากกรุงเทพนะคะเรามาเรียนที่ประเทศ Finland โปรแกรมอะไรคะ
โปรแกรม Fresh ค่ะ
โปรแกรม Fresh
เฟรชค่ะ
โอเค ซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์ เรียนภาษาออนไลน์ก่อนที่จะมาสมัครเข้าโรงเรียนนะคะ ที่ประเทศ Finland ที่มัธยมปลายที่นี่ค่ะ มาถึงประเทศ Finland ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของน้องครั้งแรกแต่ว่าได้ข่าวว่าน้องเคยมาแล้ว
ใช่เคยมาเมื่อ4 ปีที่แล้ว
น่าแสดงว่าก็แบบว่ามีประสบการณ์บ้างแล้ว แล้วน้องคนที่มาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเรื่องอะไรคะ
ตอนแรก ก็หลายๆอย่างค่ะเพราะว่ามันแบบมันใหม่ไปหมดเลย
อืมค่ะ แล้วน้องนาโนคะห่างไป4ปีรู้สึกไงบ้างคะ
ครั้งแรกที่มาถึงก็สลึมสลือนิดนึงค่ะเพราะเครื่องบินนานแต่ว่า
นะ
ก็แบบสนุกดีค่ะ
สนุกดีใช่ไหมคะ
ใช่
มาถึงที่เมือง Merikarvia เป็นครั้งแรก วันแรกเนาะรู้สึกไงบ้างคะ
แล้วหนูรู้สึกว่าแบบดีกว่าที่คิดด้วยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตอนแรกแบบคุณป้ากังวลมากว่าแบบจะไปอยู่บ้านนอกที่ไหนเออ <laughs> แต่ว่าพอมาถึงแล้วแบบมันเป็นเมืองกว่าที่คิดมากๆค่ะแบบมีของครบเลยแบบมีทั้งอัปเตกิแล้วก็เอสมาร์เก็ตเคมาร์เก็ต
อามีร้านขายยา
ใช่ ใช่ค่ะ
มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อซึ่งใกล้ที่พักเนาะค่อนข้าง
ใกล้มาก
อืมใกล้
ดีมากๆเลย
ค่ะ
มากค่ะ
ใกล้มากแบบประมาณแบบ20เมตร
อุ้มมือ
เดิน2 ก้าวถึงเออ
<laughs> ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
ใกล้มากใกล้มาก
ใช่ถือว่าดีนะคะที่พักเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ดี ดีไหม
ก็ ถือว่าดีนะคะ
โอเคสมราคาค่ะ
ค่ะ สมราคา
ใช่ค่ะก็
สมราคา
วันนั้นที่เรามามันจะมีอะไรนะคะมีเตียงให้เรียบร้อยมีผ้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปูมีผ้าเช็ดตัวมีเครื่องครัวให้ด้วยเนาะวันนั้นที่น้ำมาส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะทุกอย่างค่อนข้างครบแล้วก็มีเรียกว่ากึ่งๆ guardian เนาะที่เขาแบบมาต้อนรับ
อืม
อืม
เรา
อืม
นะคะแล้ววันนั้นเขาให้ข้อมูลด้วยใช่ไหมคะจำได้ไหมคะให้ข้อมูลอะไรบ้าง
ค่ะ เหมือนให้คร่าวๆว่ารอบๆเมืองมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อะไรอยู่ตรงไหน
ค่ะ
มีบอกว่าให้เบอร์มาเผื่อว่าฉุกเฉินหรือว่ามีเรื่องอะไรก็โทรไปได้อะไรเงี้ย
อืมค่ะเรียกว่า Start up Kit หรือว่าข้อมูลเบื้องต้นในการใช้ชีวิตที่ประเทศ Finland อย่างเช่นร้านค้าร้านอาหารซื้อของร้านสะดวกซื้อแล้วก็มี Emergency ให้โทรเบอร์ไหนติดต่อใครแล้วก็เขาให้ Contact Information ของเขาด้วยเนาะ
ใช่
มาโรงเรียนวันแรกค่ะทีนี้ถึงเวลาต้องไปโรงเรียนค่ะ
อื
โรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างคะของน้องนาโนก่อนก็ได้
ม
<chuckles>
ตอนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าแบบมาถึงปุ๊บครูก็รัวฟินใส่เลยก็แบบโอ้ตกใจนิดนึงค่ะแต่ว่าแบบ
โอ้ <laughs>
ใช่พออยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มชินก็แบบมีเพื่อนเพื่อนก็ช่วยภาษาฟินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมน้องปราณล่ะคะ
เอ่
First impression เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตื่นเต้นตกใจตื่นเต้นโอ้แบบ
ตื่นเต้นเรื่องอะไรคะเรื่องภาษาเรื่องครูวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
โอ้ ทุกอย่างเลยค่ะเปิดเข้ามาแล้วก็ มีคนเปิดวันแรกเขาก็นั่งรอกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮแล้ววันแรกมันเป็นวันที่เขาเรียกว่าปฐมนิเทศใช่ไหมคะให้ information ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ช่วงที่ให้ information น่ะค่ะ
อือฮึ
เขาพูดภาษาฟินกับเราทั้งหมดไหมคะ
อืม
พูดทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เข้าใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะคิดว่า <chuckles>
โอ้โฮ
ตอนนั้น
ตอนนั้น
ตตะลอยนินก็ไม่รู้ค่ะว่าแปลว่าอะไร
คิดว่าจับใจความได้ประมาณไหนคะ
สัก ไม่เกิน20%
ไม่เกิน 20% โอเคถือว่าดีค่ะแล้วคิดว่าภาษาที่เรียนมาออนไลน์เนี่ยค่ะ
อื ม อืม
แล้วก็พอมาถึงอะค่ะคิดว่ามันใช้ได้ระดับไหนคะมันช่วยเราระดับไหนคะ
อืมก็ พูดทั่วๆไปพอสื่อสารได้บ้างค่ะแต่ว่าถ้าแบบเรื่องอะไรที่ต้องตอบลึกๆแล้วก็อาจจะมี
ค่ะ ติดขัดบ้างมีถามเพิ่มเติมบ้างก็อย่างที่รู้เนาะภาษาที่เราเรียนออนไลน์มาค่ะเรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานแล้วเราก็จะมาเรียนเพิ่มที่ประเทศ
ติดขัด
Finland เนาะตารางเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างฟรีเลยนะคะแบบ
อืม
ใช่
ค่ะ
แบบดีมากเลย
แล้วของนาโนรีไปโรงเรียนกี่โมงคะโดยทั่วไปมีวันไหนที่แบบไปเลตไปช้าหรือว่ามีวันไหนที่กลับช้าบ้างไหมคะเอาของนาโนก่อน
คือของนาโนไม่มีเลยเวลาในตารางเลยค่ะแต่ว่าแบบ
อืม
มีแต่ วันไหนสมมติไม่มีคาบเช้าเราก็แบบไปสายได้ใช่ค่ะแล้วก็ถ้า
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
แบบคาบไหนมันวันมันจบแล้วถึงแบบยังไม่ทันถึง4 โมงเลยเราก็กลับบ้านได้ก่อนค่ะแล้วระหว่างวันแบบมีคาบว่างเราจะไป S Market ไปอะไรก็ได้ค่ะใช่
อืมค่ะแล้วตอนนี้เช้าสุดมากี่โมงคะ
เช้าสุดคือ8:45ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วเลตสุดล่ะคะ
10 โมงไหมไม่ก็บางทีก็11 โมงครึ่งแล้วแต่
บางทีมันเป็นคาบบ่ายทีเดียวเลยถ้าไม่มากิน
อ๋อ
อืม
ข้าว
จริงเหรอ
มัน
ก็แบบใช่
อ๋ออ๋อเขามีอาหารเช้าให้ฟรีเหรอคะ
ไม่
หรือว่า
อาหารกลางวันค่ะใช่
อาหารกลางวันอ๋อเรามาทานอาหารกลางวันใช่ค่ะแล้วตอนเย็นค่ะเลิกเรียนกี่โมงคะ
น้องปานเขามีโกติตาโรสค่ะก็
อ๋อ
ใช่
<laughs> แล้วกี่โมงคะถ้ามีแบบ cooking class ค่ะ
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 เลิกเกือบ5 โมงค่ะ
แล้วโอเคไหมคะ
โอเคค่ะเพราะว่าก็ทำอาหารแล้วเขาก็ให้กินไปเลยค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนประมาณว่าเรียนรู้ทำอาหารแล้วเราก็ได้แบบดินเนอร์ฟรีด้วยอา
ใช่ค่ะ
โอเคได้แบบว่าเรียนรู้ไปด้วยส่วนใหญ่เป็นอาหารฟินหรือว่าเป็นอาหารเอเชียหรือว่าเป็นอาหารอะไรคะ
อืมอันนี้เพิ่งเริ่มคลาสที่สองไปเมื่อวานค่ะ
อ๋อ อันแรกทำอะไรคะคลาสแรก
ทำอาหารฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อแล้วคลาสที่สองล่ะคะ
อ๋อค่ะแรกแบบว่าเป็น plan ค่ะว่าแบบว่าทั้งเทอมนี้ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างแล้วก็
อ๋อๆการวางแผน ค่ะ
คลาสที่สองก็คือคลาสเมื่อวานก็คือ
อืมก็ได้ทำอาหาร
เริ่มทำแล้วค่ะ
ค่ะแล้วคลาส cooking นี่บ่อยไหมคะต่อ1สัปดาห์
หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
มันเป็นวิชาเลือกหรือว่ามันเป็นวิชาบังคับคะ
เป็นวิชาเลือกค่ะ
อ๋อที่เราเลือกเองแล้วน้องนาโนวิชาเลือกเรียนอะไรคะ
นาโนไม่ค่อยได้เรียนแบบเพิ่มขนาดนั้นค่ะแต่ว่า
ค่ะ
นาโนเลือกแบบพวกเลขหรือว่าแบบไบโอก็เลือกครบหมดก็เลยใช่ค่ะ
อืมค่ะไม่ได้เลือกทางวิชาเลือกแบบนั้นอะโอเคน้องปราณอาจจะอยากจะทำความรู้จักกับวัฒนธรรมเรื่องอาหารของประเทศ
ใช่
Finland ก็เลยเลือกทำเนาะเรื่องการเรียนค่ะปรับตัวยังไงบ้างคะเข้ากับเรียนกับวิชากับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะได้ปรับตัวไงบ้างคะ
อ๋อ ตอนแรกก็แบบลุ่มๆดอนๆอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบนาโนภาษาไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
แบบ พยายามอ่านหนังสือเพิ่มเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเกรดมันก็ดีขึ้นค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้น้องนาโนเรียนวิชาอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มี บิโอ
อือฮึ
ฟิสิกส์ไซโคโลเกีย
อะฮะ
แล้วก็เกเมีย
อือฮึ
แล้วก็ปิดกรามาติกา
ว้า
เองลันติอะไรประมาณนี้ค่ะ
ว สายเป็นสายวิทย์เลยเนาะ
ใช่
คณิตศาสตร์นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าน้องนาโนมีเป้าหมายอยากเรียนเป็นอะไรคะ
อืม อยากเป็นหมอค่ะ
นี่ก็แสดงว่าเลือกมาถูกทางแล้วเนาะจุดโฟกัสได้ถูกทางมากๆค่ะ
ใช่ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเรียน วิทย์คณิตที่นี่ไม่ค่อยกดดันเลยค่ะแบบ
อืมเพราะว่าที่นี่เขาเน้นใช้เรียกว่าเน้นเรียนเพื่อไปใช้งานเนาะได้จริงแล้วก็สิ่งที่เราเรียนไปอะค่ะมันสามารถต่อยอดได้ในอนาคตอย่างเช่นถ้าเราเลือกเรียนมหาวิทยาลัย Pitkämatikka หมายถึงว่าเรียนภาษาเรียนคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ที่แบบว่า หลักสูตรเข้มข้นเนาะหลักสูตรเข้มข้นนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่จะไป engineer สายแพทย์สายหมออะไรเงี้ยซึ่งเลือกได้ถูกทางตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วน้องปราณล่ะคะมีวิชาอะไรบ้างคะ
ใช่
ก็เหมือนนาโนเลยค่ะแต่ว่าเพิ่มมาเลือกเป็นประวัติศาสตร์กับที่ทำอาหารค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนประวัติศาสตร์คะ
เพราะ
<chuckles>
เพราะว่า หลังจากจบเมื่อเทอมที่แล้วค่ะคุณครูเขาบอกว่ามันจะมีคลาสต่อไปแล้วก็เรียนเกี่ยวกับเหมือนประวัติศาสตร์ของยุโรปค่ะ
อือฮึค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ครั้งนี้จะเรียนแล้วก็ได้เก็บแต้มอะค่ะแต่ว่าไม่มีสอบค่ะมีแค่ quiz เล็กๆในห้องค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเลือก
มันเป็นประวัติศาสตร์เป็นวิชาภาคบังคับหรือเปล่าคะหรือว่ามันเป็นวิชาทางเลือก
ถ้าคอร์สที่เรียนอยู่ตอนนี้มันเป็นทางเลือกค่ะ
ค่ะ อืมค่ะจริงๆแล้วที่ถามว่าทำไมเนาะนาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะขึ้น มันเป็นการ
ใช่
practice ภาษา Finland ซึ่งถ้าเรามีพื้นฐานเข้มข้นที่ดีตั้งแต่แรกค่ะ มันก็จะไปต่อยอดวิชาอื่นได้ด้วยทำให้เราเข้าใจเยอะขึ้น มันเหมือนแบบบังคับให้เราเรียนรู้ภาษาเสริมไปในตัวนะคะ ก็เลยถามว่า เอ๊ะ ทำไมถึงอยากเรียน เพราะว่ามันมีแต่เรียกว่าข้อมูล Data หรือ text เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย ต้องชื่นชมค่ะว่าเป็นวิชาเลือกที่ดีสำหรับเสริมภาษา Finland เนาะ
เหมือนน้องปานเขาก็มีเป้าหมายระยะยาวด้วยค่ะ
ว่าไงคะ
ค่ะ
เรียนประวัติศาสตร์ทำไมคะ
<chuckles> ทำไมคะ
อ๋อ
<laughs>
ถ้าเรียนต่อไปเรื่อยๆมันจะมีอันนึงค่ะที่จะได้ไปตุรกีค่ะไม่ค่อยได้
หมายถึงว่าจะไปมหาวิทยาลัยตุรกูหรือว่าจะไปเที่ยวเมืองตุรกูคะ
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยว นั่นก็ดีเลยค่ะ ได้ทั้งภาษาและทั้งไปเที่ยวพร้อมในเวลาเดียวกัน
ใช่
นะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ที่โรงเรียนคุณครูดูแลยังไงบ้างคะ หรือว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
environment ตอนที่เรามาค่ะ
โอเปตยาน่ารักทุกคนนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย strict แต่ว่าถ้าเรื่องดูแลก็คือเขาพร้อมให้ความช่วยเหลือเราตลอดค่ะถ้าเราไปขอแต่ว่าแบบเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองในระดับหนึ่งใช่
ค่ะ ใช่ คือต้องบอกว่ามีพื้นฐานที่เราจะสามารถรับผิดชอบและดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าคุณครูที่นี่พร้อม support ถ้าเราต้องการ ต้องบอกว่าเนาะ วัฒนธรรมหรือ ที่ประเทศ Finland ค่ะ เราต้องมีความคิดว่า ถ้าเรามีอะไรมีคำถามอะไร เขายินดีให้เราถาม แต่เราต้องไปถามเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ จะถามผิดมันจะผิดหรือจะถูก
อืม
แต่เขา อยากรู้ว่า เราโอเคไหม เราอยากจะได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง ดังนั้นต้องหมั่นถามเนาะ ต้องหมั่นเช็กตัวเองว่าโอเคไหม
ค่ะ
เขายินดีที่จะ support ตลอดเนาะ คำถามต่อไปค่ะ มีเพื่อนเยอะไหมคะ
เป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ
กลุ่มเล็กๆได้เจอกับชาติไหนบ้างคะ
อืม ความจริงก็มีรุ่นพี่ที่เป็นเด็ก international ที่สนิทก็แบบมีทั้งเวียดนาม จีน
แล้วมีเด็กฟินบ้างไหมคะได้ทำความรู้จักกับเด็กๆ
อ๋อ
Finland บ้างไหมคะ
แบบกลุ่มเพื่อนที่นาโนอยู่ด้วยทุกวันก็มีแบบเพื่อนฟินมาสองคนใช่
ค่ะ คละกันใช่ไหมคะหลากหลายชาติ ก็ดีค่ะ
ใช่
เพราะว่า ก็จะได้ทำความรู้จักแล้วก็พัฒนาตัวเองในเวลาเดียวกัน ทำความรู้จักกับหลายๆสังคม
ใช่
นอกเหนือจากการเรียนค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็แบบส่วนใหญ่มีของสาธารณะที่เราไปทำได้ทั้งแบบ
<chuckles> ค่ะ
อุ้ยมาฮอลหรือไป
อืม
ทั้งว่ายน้ำจิมจะเล่นแบดเล่นบาสเล่นวอลเลย์หรือว่าจะไปไอซ์สเก็ตฮอกกี้ก็มีหมดเลยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วน้องนาโนทำอะไรคะ
ใช่ ความจริงนาโนพยายามชวนปานไปเล่นไอซ์สเก็ตอยู่ค่ะแต่ว่า
<chuckles> หิมะยังไม่มีนี่ หรือว่ามันมีฮอ
มันมีฮ
มันมีฮอลค่ะ
อ๋อ
อลค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
อยู่หลังโรงเรียนเลยค่ะ
อ๋อ สุดยอดค่ะ แล้วมีรองเท้าสเก็ตหรือยังคะ
เขามีให้ค่ะ
เขามีให้ค่ะ
มีให้เช่าหรือว่าให้ใช้เลยคะ
ใช่ ให้ใช้เลยค่ะทั้งแบบฮอกกี้แล้วก็ที่มันเป็นสำหรับสเก็ต
ให้ยืมอ๋อ มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
ดังนั้นอย่าลืมไปเล่นนะ อย่าลืมไปเล่น แล้วน้องปราณล่ะคะ กิจกรรม ยามว่างนอกเหนือจากการเรียนมีอะไรบ้างคะ
อืมก่อนหน้านี้ตอนที่อากาศมันยังไม่เย็นนะคะก็จะ
ค่ะ
ขี่จักรยานไปรอบๆค่ะ
อื มมีจักรยานแล้ว
มีจักรยานแล้วค่ะ
เขาให้หรือว่าเราไปหาซื้อจากที่ไหนคะ
แบบว่าเขาแนะนำว่าคนจะย้ายออก
เออเหมือนใช่ส่วนใหญ่เขา
อ๋อ
จะชอบมีคนย้ายหอแถวนี้หรือว่าแบบบางทีเขาก็
มือสอง
ใช่
มือสอง
ให้ฟรีๆเลยก็มีค่ะ
ใช่
อืมเพราะว่าบางที
ใช่เราก็แบบไปเอาได้
เออบางทีมันขนไปลำบากเนาะเขาก็แบบเออให้ฟรีดีกว่าหรือว่าขาย
ใช่
อืม
ถูกๆอย่างงี้เนาะแสดงว่ามีจักรยานคนละคัน
ของหนูญาติเอามาให้ค่ะแล้วก็
อ๋อค่ะ
ในบ้านเราก็มีทั้งแบบหม้อไหจานชามที่ไปเอามาจากเขาค่ะ
อืม ใช่
เรียกว่าเสริมอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าบางที
ค่ะ
ที่โรงเรียนเขาจัดให้มันก็อาจจะแบบ limit นิดหนึ่งถ้าเกิดเราอยากมีอุปกรณ์เสริมก็สามารถหามาเองได้ค่ะ
อืม
ขอคำแนะนำนิดหนึ่งค่ะในฐานะที่เราแบบเป็นเด็กรุ่นนี้ Gen นี้แล้วมาอยู่ต่างประเทศที่แบบโดยไม่มีผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แนะนอยากจะแนะนำคนที่กำลังจะมา Finland มาเรียนประเทศ Finland ภายใต้ project ของเราเนี่ยค่ะมีคำแนะนำไหมคะ
ของอโนก็ อย่างแรกเลยนะคะอย่าคิดว่ายูจะทนกินอาหารยุโรปได้อย่างเดียวตลอดทั้งปีเหมือนนาโนค่ะให้แบบ
ค่ะ
พกแบบอาหารไทยมาบ้างกัน
ค่ะ
เหงากันคิดถึงอะไรอย่างนี้แล้วก็แนะนำให้พกเสื้อผ้ามาเยอะๆค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อย่าง Merikarvia ถ้าจะหาซื้อเสื้อผ้าก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
อืมค่ะไม่ได้มีร้านใหญ่ๆมากใช่ค่ะ
ใช่ แต่ว่าแนะนำให้มาซื้อรองเท้าที่นี่ดีกว่าค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ใช่ แนะนำว่าฝึกภาษาฟินตั้งใจเรียนภาษาฟินให้ดีค่ะแล้วก็มาแบบพื้นฐานแน่นๆเลย
อืม ค่ะค่ะเตรียมตัวมาให้ดีเนาะอาแล้วน้องปราณล่ะคะแนะนำการเตรียมตัวยังไงหรือว่าตัวเองอะเตรียมตัวมาแล้วอะไรที่มันเราคิดว่าดีหรือว่า
ใช่
อืม
มาถึงแล้วอะไรคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็รู้สึกว่าภาษาที่เรียนมาก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็อาจจะตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้
อืมอาจจะแบบว่าให้เข้มข้นกว่านี้ปูพื้นฐานให้แน่นมามากกว่านี้หรือให้ดีมากกว่านี้พอเรามาถึงเราก็จะได้แบบว่าลดความกังวลน้อยลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าต้องบอกก่อนเนาะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเรามาเรียนเสริมที่ Finland ด้วยเพราะว่าเวลาเราเรียนออนไลน์ที่เมืองไทยเรียกว่าหัวข้อมันก็
ค่ะ อืม
limit นิดหนึ่งแต่พอเวลาเรามาเจอสถานการณ์จริงเช่นวิชาต่างๆเนาะ
อืม
มันก็อาจจะต้องเรียนเพิ่มในขณะที่เราเรียนค่ะอยากจะให้พูดถึงประเทศ
อืม
Finland หน่อยค่ะ
อื
อืม
ว่าได้มาเรียนที่ประเทศ
ม
Finland แล้วค่ะโรงเรียนเขาหรือระบบเขาหรือประเทศน่ะค่ะพูดโดยรวมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับประเทศ Finland เกี่ยวกับคุณครูหรือกับการศึกษาที่นี่ค่ะระหว่าง 4เดือนที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ หมายถึงว่าโดยรวมใช่ไหมคะ
โดยรวมค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือคุณครูหรือโรงเรียนเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเขาหลายๆอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ใจมากค่ะ
ค่ะ
อืม
แบบจะพูดยังไงดี
ยกตัวอย่างค่ะความใส่ใจเขาเช่นอะไรบ้างคะ
<chuckles> อืม
มันอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราคิดว่าอืมเออใส่ใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอาหารแบบอาหารที่โรงอาหาร
อืมใช่คุณป้า เขาใส่ใจมากค่ะเขาจะมาถามว่าอันนี้พอไหม
คุณป้าใช่
อืม
อันนู้นอันนี้ของเธออยู่ตรงนี้นะไปตักตรงไหนอะไรอย่างนี้
อืมเขาจำได้ specific
เขาจำได้
ใช่ค่ะ
คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าแบบแพ้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าแบบ
มีคนดูแลเพราะว่าเขาใส่ใจ่ทางด้านสุขภาพด้านโภชนาการของอาหารเนาะเขาก็ไม่ได้แบบว่ามี
ใช อืม
option เดียวแล้วทุกคนต้องทานอันแบบเดียวกันหมด
ใช
ใช่
บางค่นแพ้นมบางคนแพ้ถั่วบางคนแพ้อะไรนี่เขาก็จะจำได้ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะมากับ Next Move Finland ค่ะดูแลยังไงบ้างคะน้องปราณก่อนก็ได้ค่ะ <chuckles>
เออ ดูแลดีมากค่ะเวลาสงสัยอะไรก็ถามน้านัตตี้ให้คำปรึกษาดีมากค่ะแล้วก็
ค่ะ
ละเอียดค่ะ
ค่ะน้องนาโนล่ะคะให้ขนมเยอะ <laughs>
<laughs> เวลามาเยี่ยมก็แบบอุ่นใจมากค่ะแบบ
ค่ะ
อุ่นใจขึ้นอีก ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าแบบมีคนคอยดูแลอยู่ที่นี่ก็แบบ
อืม
<laughs> แบบว่าไม่
อย่าลืมตอบข้อความด้วยนะ
ค่อยอ่านแชทค่ะ
<laughs> สุดท้ายนี้ค่ะนัตตี้อยากจะขอบคุณน้องๆนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะและก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องปานมานั่งตรงนี้ก่อนมานั่งตรงนี้นะอยากรู้ว่านั่งนะนั่งแล้วมันโอเคไหมนะไม่ได้ดูเลย โอ้โห
ทำไมคะ
มันเทไปฝั่งนี้อะอ๋อ
ตกเฟรมมากเลย
ตกเฟรมเหรอคะ
ใช่ค่ะดู
เฮ้ย เฮ้ยถ้าอยู่ลุกแล้วไอจะรู้ได้ยังไงอะ
น้องปานนั่ง
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก